สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะมาแชร์ไอเดียและเทคนิคขั้นตอนวิธีการทำวิดีโอ Red Moon and Sun กันค่ะ โดยที่ไอเดียของเราก็คือจะ generate ภาพใน Midjourney เพื่อมาเป็น element ในการทำ motion graphic ค่ะ จะมีขั้นตอนยังไงตามไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่ Midjourney นะคะ โดยเราจะ generate ภาพตึกที่มีพระจันทร์หรือพระอาทิตย์ ที่มีโทนสีน้ำเงินและแดง โดยเน้นที่ตึกเป็นสีน้ำเงิน โดยเราจะมีkeyword อย่างเช่น Vector Illustration Flag Design แล้วก็สีเป็น Blue and Red Color Tone ค่ะ ต่อมาเมื่อเรา generate รูปที่ต้องการได้แล้ว เราก็เอานำไป retouch ใน Photoshop ต่อค่ะ โดยที่เราจะ select สีแดง เราสร้าง layer ใหม่ ระบายสีน้ำเงิน จากนั้นปรับโหมดเป็น Color ค่ะ เราจะทำแบบนี้ในทุกๆภาพนะคะ แยกเป็น layer ไว้เพื่อนำไป Animate ต่อใน After Effects ค่ะ เมื่อเพื่อนๆ retouch ใน Photoshop เสร็จแล้วก็เอาเข้า After Effects ค่ะ โดยการที่เรา import ตัว Photoshop เข้ามาในโปรเจกต์ After Effects ได้เลย และเพื่อนๆก็ Animate Keyframe Opacity นะคะ ในส่วนของหน้าต่าง และในส่วนของพระจันทร์หรือพระอาทิตย์ เพื่อนๆสามารถใช้ Mask หรือ Position ในการ Animate เพื่อให้เคลื่อนที่หรือโผล่ออกมาก็ได้ค่ะ สุดท้ายเพื่อนๆก็ปรับ Keyframe และ Cutting ให้ตรงกับจังหวะเพลงค่ะ โดยที่เพลงเราจะใช้ Mood Tone ที่มีความสนุก แล้วก็มีเบสหนักๆค่ะ สรุปขั้นตอนคร่าวๆนะคะ ก็คือเรามา generate รูปใน Midjourney แล้วก็นำมา retouch ต่อใน Photoshop ค่ะ แล้วก็เราแยก layer ไว้แล้วก็เอามา Animate ต่อใน After Effects ยังไงเทคนิคนี้เพื่อนๆก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ